ธงราชพฤกษ์เกมและธงทั้งสี่คณะสีก็ขึ้นสู่ยอดเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดขวาหัน และลำดับต่อไปนะครับท่านชอุ่มแตงโสภาประธานในพิธีนะครับจะได้ลั่นฆ้องเปิดการแข่งขันกีฬาภายในราชพฤกษ์เกม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะปรบมือ ครับลำดับต่อไปท่านประธานนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับจะได้ยิงพลุกระดาษนะครับเพื่อเป็นพิธีเปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่ะปรบมือครับ อ่าบนอัฒจันทร์เชิญนั่งครับ ครับขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ นะครับสุขศึกษาพละศึกษาแม่สีทุกคณะสีครับ ลำดับต่อไปนะครับ นักกีฬา วิ่งคบเพลิงนะครับจะได้นำคบเพลิงนะครับมาให้ท่านประธานได้จุดไฟ นะครับ ตามลำดับ ครับขณะนี้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับเป็นนักกีฬาฮอกกี้นะครับโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคมซึ่งนะครับได้เป็นทีมตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ
สำหรับประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงในวันนี้นะคะ ชื่อนางสาวลลิดาบุญเรืองจักร ชื่อเล่นจ๋า เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า บิดาชื่อนายสมานบุญเรืองจักร มารดาชื่อนางหนูแดงบุญเรืองจักร ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดบางฉลงใน และปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองที่โรงเรียนพูนเจริญวิทยาคม คติประจำใจ อย่าหมดหวังในวันที่ยังไม่สำเร็จ ผู้ชักนำเข้าสู่วงการกีฬาฮอกกี้ คือคุณครูทิติวุฒิโยไทยเที่ยง นักกีฬาคนที่สองที่วิ่งคบเพลิงในวันนี้ ชื่อนางสาวออนนลินเนียมเพราะ ชื่อเล่นแพร เกิดวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บิดาชื่อนายนวลเนียมเพราะ มารดาชื่อนางสงัดเนียมเพราะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดสระบุรี ประวัติการศึกษาเข้าศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ และจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนธนสิทธิ์อนุสรณ์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคม คติประจำใจ อย่าหยุดหวังถ้ายังไม่ได้ยินเสียงนกหวีด ผู้ชักนำเข้าสู่วงการกีฬาฮอกกี้ คุณครูทิติวุฒิโยไทยเที่ยง ผลงานทางด้านกีฬาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันรอบคัดภาคหนึ่งในการแข่งขันกีฬานักศึกษาแห่งประเทศไทยประเภทฮอกกี้ หญิงกลางแจ้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สอง เป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการไปแข่งขันกีฬาฮอกกี้ประเภทหญิงฮอกกี้กลางแจ้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการในรอบคัดภาคที่หนึ่ง ผ่านเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการไปแข่งขันรอบระดับประเทศ จังหวัดกาญจนบุรี สอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฮอกกี้กลางแจ้ง ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบสี่ จังหวัดสระบุรี สาม เป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาฮอกกี้ครั้งที่ สามสิบเก้า จังหวัดราชบุรีและปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกกีฬาฮอกกี้ ที่จังหวัดชลบุรี
ครับและขณะนี้นะครับนักกีฬาคบเพลิงนะครับก็จะได้นำคบเพลิงไปจุดที่กระถางคบเพลิงของเราแล้วนะครับ ครับจุดลงไปแล้วครับขณะนี้ไฟในกระถางคบเพลิงลุกแล้วครับขอเสียงปรบมือ เป็นอันเริ่มต้นนะครับกีฬาภายในราชพฤกษ์เกม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพวกเราชาวพูนเจริญวิทยาคม และลำดับต่อไป นายชินกรสิริโยธานักกีฬาอาวุโสจะได้นำนักเรียนและนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนขอเรียนเชิญครับ ธงครับธงสี กล่าวคำปฏิญาณตนตามคุณครูชินกรนะครับ
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อย่างจริงใจ
ครับ ครับประวัติสำหรับประวัตินักกีฬาอาวุโสนะครับนายชินกรสิริโยธา
นายชินกรสิริโยธา เกิดวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ภูมิลำเนา จังหวัดมหาสารคาม ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านแห่บริหารวิทย์ ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาไทย และมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู ประวัติด้านการกีฬา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้านแห่บริหารวิทย์ จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในการแข่งขันกีฬาวิทยุการบิน มินิวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ครั้งที่สอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ ที่จังหวัดราชบุรี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาวอลเลย์บอลในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบห้า ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาวอลเลย์บอลในการแข่งขันกีฬาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจังหวัดนครนายก สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาวอลเลย์บอลในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบห้า ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบหก ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคม สหวิทยาเขตสุวรรณภูมิปราการ
ขอขอบคุณคุณครูชินกรสิริโยธาครับ ครับและลำดับต่อไป วงโยธวาทิตโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคม จะได้นำขบวนพาเหรดนะครับทำความเคารพท่านชอุ่มแตงโสภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลง ประธานในพิธีตามลำดับครับ